ครับกราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านและกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เกียรติเข้ามารับชมคลิปเข้ามาอุดหนุนและเข้ามาติดตามช่อง YouTube ของเราครับช่อง Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งครับกับพบพ้อกันทุกเช้าครับพี่น้องครับสำหรับเช้านี้ก็มีงัวอยู่ สามสี่โคมไม่แบ่งพี่น้องไปเลี้ยง เดี๋ยวก่อนอื่นผมสิขอนำเรียนกฎกติกาก่อนครับพี่น้องครับ งัวทั้งคอกนี่เป็นงัวส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่น้องครับ นอกเหนือ จากสองร้อยกิโลเมตรที่ทางคอกส่งให้ฟรีแล้ว ถ้าพอมีพี่น้องเอาหลายโตขึ้นไปก็ย่นยวนกันได้เรื่องระยะทางครับแต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้ถ้ามันไกลกันหนาเจียก็ย่อมมีค่ารถเด้อครับพี่น้องครับเดี๋ยวฝากเบอร์โทรไปก่อนครับศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยครับพี่น้องครับ วันนี้หันเข้ามาเมือง กฎกติกาก่อนครับพี่น้องครับขอมาฟังกฎกติกา อย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันอย่าโทษความสาใจมั่นใจว่าเจ้าของซื้อได้โทรมาหาผมได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเราก็ย่างงัวตัวใดทองผมก็สิประกันทองให้ตัวใดเสื่องแล้วรุ่นทองที่เจ้าของเก่าเพิ่นบ่ได้ประกันมาให้หรือว่าบ่ได้ตรวจผมก็สิว่าเสื่องแล้วรุ่นทองไปครับพี่น้องครับ มองใดจุดใดมีตำหนิก็สิบอกสิกล่าวแจ้งไปในคลิปไปเลยเด้อครับพี่น้องครับถ้าบ่ได้บอกบ่ได้กล่าวก็แสดงว่าตัวนั้นจุดนั้นบ่มีตำหนิครับ บัดนี้หันเข้ามาเมืองงัวครับพี่น้องครับมีทั้งราคายกราคาแยกครับพี่น้องครับมาเมืองชุดที่หนึ่งนี่ก่อนครับ เป็นแม่ท้องนะครับลูกตัวที่สองในท้อง ทับตัวพอบามันเลือดสูงครับเสื่องละพันครับพี่น้องครับส่วนสูงร้อยสามสิบห้าบวกลบสอง เป็นงัวหนังหนาๆครับเป็นงัวแดงโบด ผู้ใดหางัวกลางๆเลี้ยงบ่น้อยเกินไปบ่ใหญ่เกินไปก็ลองพิจารณามันครับงัวป่าคุ้ยนี่ครับพี่น้องครับเห็นยินอยู่นี่ขายในราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทประกันทองให้สามเดือนนะครับพี่น้องครับ นี่ครับประกันทองประกันตำหนิให้ครับสวยๆครับพี่น้องครับ ก็สวยงามตามไทยกลางบ้านเฮาครับแต่ว่าได้ความสดได้สีได้โบดครับพี่น้องครับแล้วก็ทับพอดีเสื่องละพันครับพี่น้องครับหน้าเขาก็ดีด้วยครับพี่น้องครับ นี่ครับหน้าเขา แดงบ่มีมังตีครับพี่น้องครับ ครับผ่านไปนะครับพี่น้องครับชุดที่หนึ่ง วันนี้มาเมือง ชุดที่สองครับ เป็นแม่ลูกผู้งัวลูกตัวที่สองแม่ก็สูงบ่หลายครับแม่ร้อย สามสิบบวกแน่นี่เด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพาชมตัวแม่เพิ่งครับพี่น้องครับ ลูกชายอายุ สามสี่เดือนครับพี่น้องครับ ของนี้มีพอคุ้มเลยครับพี่น้องครับ ถ้ามันเสื่องแล้วก็ดีไปบ่เสื่องก็ยังไม่เสื่องเอาไหมครับนี่ครับเมืองตัวแม่เพิ่น หน้าเขาก็ดีอยู่ครับพี่น้องครับ นี่ครับเขาเขาสามารถครับพี่น้อง เขาว่าคนละข้างแต่ว่าบ่ได้น่าเกลียดนะครับนั่นครับนี่ครับตัวหน้า อ่าหน้าโนกหน้าโนกแก้วอยู่ครับ มาตรฐานอยู่ครับพี่น้องมีน้ำมีเรื่อง อ่าผูกล่ามได้นิสัยดีนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งตัวลูกไส้เพิ่น ลูกไส้นี่เป็นตัวที่สองนะครับพี่น้องครับ อายุสามสี่เดือนประมาณนี้ครับพี่น้องครับ สำหรับราคาขายนะครับ เอาไป หนึ่งหมื่น เจ็ดพันห้าร้อยบาทครับพี่น้องครับลูกผูคมนี่ครับ นี่ครับตัวลูกคนตัวแดงนะครับ ลูกกับแขนล่าขาเกิง เห็นชัดๆครับพี่น้องครับ สีแดงเข้มเลยเหรอใจลูกดีครับพี่น้องครับ บัดนี้มาเมืองชุดที่สามเป็นแม่ลูกเมียลูกตัวที่สองเช่นกันแม่ร้อยสามสิบบวก นี่ครับตัวแม่เพิ่น แม่ก็เป็นงัวพลๆอยู่ครับพี่น้องครับ เป็นงัวพลๆ นี่ครับตัวลูกสาวอยู่สี่เดือนเช่นกันครับงัวคอกเดียวกันครับ สำหรับชุดที่สามเนี่ยเอาไปหนึ่งหมื่นแปดพันบาทครับพี่น้องครับได้ลูกเมียด้วยครับพี่น้องครับ บัดนี้กรณีพ่อแม่พี่น้อง ยกชุดที่สองชุดที่สามเช่นกันครับ มันงัวมาน้ำกันเพื่ออยากเอาไปเลี้ยงน้ำกันครับพี่น้องครับ เอาไปในราคาสุดคุ้มนะครับพี่น้องครับ งัวสี่ตัวนี่ มองขายเอาไป สามหมื่นสองพันบาทครับพี่น้องครับนี่ครับ เป็นแม่ไทยกลาง นี่ครับได้ลูกผสมบามันประมาณนี้ครับพี่น้องครับ อ่าชุดที่สามผ่านไป บัดนี้มึงชุดที่สี่ชุดสุดท้าย นี่ครับเป็นแม่แยกลูกทับโตผ่านรอบสองเดือนเคยมีลูกมาหนึ่งตัว กับงัวสาวบามันอายุสิบสามเดือนขาดน้ำเลี้ยงจักน้อยครับพี่น้องครับชุดสุดท้ายครับพี่น้องครับ นี่ครับถ้าที่เอิญอีกอย่างหนึ่งก็แม่ลูกเสียบครับพี่น้องครับแต่ว่าว่าแม่ลูกแท้นะครับจะเข้าใจผิดว่าลูกแท้ครับ งัวมันอยู่น้ำกันครับแม่ลูกเสียบ นี่ครับแม่ขาวนี่ทับโต พอบามันผ่านรอบได้สองเดือน เอาไปรุ่นท้องเอาเพราะว่าผมบ่ได้ตรวจท้องครับแม่นี่แม่แต่แม่แดงผมตรวจท้องครับ นี่ครับผมขายเบียดเนี่ยนะครับ นี่มันชัดๆครับ นี่ครับแม่นี่ครับสำหรับสองตัวนี้ชุดสุดท้ายนะครับพี่น้องครับ เอาไป หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับพี่น้องครับสนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมเก้าไว้ข้างต้นนะครับพี่น้องครับ กฎกติกาข้างข้อก็เช่นเดิมครับพี่น้องครับอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันอย่าโทษความสะใจ นี่ครับก้าวไว้ย้ำไว้ครับพี่น้องครับถ้าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันนี่มันเกิดความเสียหายแท้แน่นอนครับพี่น้องครับฝากเป็นแนวทางครับพี่น้องครับบ่เข้าใจประการใดสงสัยประการใดอย่ายกอย่าแยกคมใดใส่กันก็ลองโทรมาหาผมปรึกษาผมได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ในเพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ